กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง อยู่อย่างพระละกิเลส เหตุวุ่นวาย จิตสบายเพราะละโลภและโกรธหลง มันเจียมตัวรู้จิตใจให้มั่นคง รู้จักปลงในสังขารร่างกายตน อยู่อย่างพระหวังได้ทำอันล้ำเลิศ จิตประเสริฐจิตสว่างในกมล เพ่งจิตรู้ละปล่อยวางให้มากล้น ชีวิตคนสุขทวีที่ปล่อยวาง